เปิดภาพนักแสดงดังหายจากวงการไปทำนาปลูกข้าว ลงแรงปักดำกับมือ นอกจากงานในวงการแล้ว ปัจจุบันเกลือเป็นต่อ นักแสดงผู้กำกับละคร และพิธีกรมากความสามารถ ก็เริ่มผันตัวไปเป็นเกษตรกร ใช้ชีวิตอยู่กับไร่นาสวนที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานีเป็นหลัก ถึงขั้นมีกระแสข่าวเล่าลือกันว่า เตรียมลาวงการ ผันตัวไปเป็นเกษตรกรเต็มตัว ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับขยาย ปลูกผัก ขุดบ่อ รวมถึงทำนาปลูกข้าวอีกด้วย โดยพิธีกรหนุ่มได้ตั้งชื่อว่า Family ฟาร์มอีหลี อย่างล่าสุด เกลือเป็นต่อก็ได้เผยภาพลงทุนลงแรงปลูกข้าวดำนาเองกับมือ พร้อมแคปชั่นบอกเล่าว่า ดำนาปีที่ 2 ของฟาร์มอีหลี ตอนดำไม่รู้สึกอะไร พอดำเสร็จเท่านั้นแหละ ร้าวทั้งร่าง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com